การเมืองวันนี้เริ่มต้นกันที่คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยนะคะจริงๆนี่เราไม่ค่อยได้เห็นตามเวทีปราศัยแล้วนะไม่ค่อยได้ลงพื้นที่หาเสียงแล้วว่าใกล้คลอดเต็มที
ครับ
กำหนดคลอดคือปลายเดือนนี้ด้วยนะพี่ไก่อีกไม่กี่วันข้างหน้าแต่ว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยมีการแถลงข่าวยุทธศาสตร์โค้งสุดท้ายคุณอุ๊งอิ๊งก็เลยบอกว่ายังมาได้อยู่ ก็มา ประเด็นก็คือนอกเหนือจากยุทธศาสตร์โค้งสุดท้ายของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนักข่าวถามว่า เอ๊ะนิด้าโพลออกมารอบสองอะพรรคเพื่อไทยมีคะแนนนิยมลดลง คิดว่ามาจากความไม่ชัดเจนในการจับมือกับพรรคฝั่งตรงข้ามหรือเปล่า วันนี้คุณอุ๊งอิ๊งตอบยังไงลองฟังค่ะ
ก็อยากให้ทุกคน ดูหน้าดิฉันไว้ ว่าก็คงไม่ได้ชอบ นะคะ การรัฐประหารที่เกิดขึ้น2 ครั้ง ล่าสุด ที่ทุกคนจำความกันได้ ดิฉันก็คงไม่ได้ชอบ นะคะเพราะฉะนั้น การจับมือเนี่ยการที่ดิฉันไม่ตอบออกมาตรงๆหลายๆครั้งเนี่ยเพราะดิฉันให้เกียรติประชาชนให้เกียรติประเทศเพราะการเลือกตั้งยังไม่เกิดขึ้น นะคะแต่ถามว่า คนที่ไม่ได้อยู่ฝ่ายประชาธิปไตยคนที่ทำรัฐประหารมาดิฉันจะอยากจับมือด้วยไหม อันนี้ควรจะเป็นคำตอบที่ประชาชนก็น่าจะทราบดีอยู่แล้ว การตอบหรืออะไรออกไปอย่างใช้อารมณ์เนี่ย มันก็อาจจะยังไม่ใช่แนวที่ดิฉันจะสามารถสื่อออกไปให้มีเหตุผลได้นะคะแต่ถามว่า ดิฉันจะอยากจับไหม กับคนที่ทำรัฐประหาร ทั้ง2 ครั้งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะชัดเจนอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
นี่ค่ะคือเรียกได้ว่าสิ้นเสียงของคุณแพทองธารนะคะ คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันอะ
ครับ
คือตีความกันอีกกลายเป็นว่าการพูดไปเนี่ยต้องตีความอีกนะ
ถูกต้องคือบางคนก็จะมองว่าอ้าวอย่างที่เรานำเสนอไปก่อนหน้านี้ว่าพลเอกประวิตรท่านไม่เคยยุ่งเกี่ยวเลยนะกับการรัฐประหารเนี่ยบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์เป็นคนทำมันจะสอดคล้องกับที่คุณอุ๊งอิ๊งพูดหรือเปล่าว่าเอาไม่เอาคนรัฐประหารก็คือไม่เอาบิ๊กตู่คนเดียวหรือเปล่า
พลเอกประวิตรก็ปฏิเสธไงเขาไม่ได้ทำไง
เอาอย่างนี้หมายถึง
ว่าจะไปจับกับพลเอกประวิตรหรือเปล่า
ยิ่งชัดว่าจะจับกับพลังประชารัฐหรือเปล่า
และมีอีกนะบางคนบอกคุณอุ๊งอิ๊งใช้คำว่าไม่อยาก แต่ไม่ได้ใช้คำว่าไม่จับ อย่างเงี้ย
แล้วก็ทำไมไม่พูดให้ชัดเลยล่ะว่าจับหรือไม่จับเท่านั้นมันก็ชัดเจนโอ้โหอันนี้วิพากษ์วิจารณ์กัน เยอะมากนะ
นั่นล่ะ อ่ะก็ ท่านผู้ชมร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้นะคะใน3 plus News ตอนนี้คอมเมนต์กำลังไหลเลย อีกคนนึงแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยอีกคนนึงคุณเศรษฐาทวีสิน ไม่รู้เมื่อกี้เรียกว่าคุณอุ๊งอิ๊งยังไงเข้มข้นไหมดุเดือดไหมหรือยังไงแต่วันนี้คุณเศรษฐาดุเดือดแน่นอนคือตัวคุณเศรษฐาเนี่ยลงพื้นที่ไปหาเสียงนะคะและพูดถึงนโยบายกระเป๋าเงินดิจิทัล 10,000 บาทที่จะให้กับประชาชนคุณเศรษฐาใช้คำนี้ค่ะตูนเอาตามที่คุณเศรษฐาพูดเลยนะนโยบายนี้ จะเอามาใช้กระตุ้นเศรษฐกิจที่ซบเซาเพราะรัฐบาลชุดปัจจุบันห่วยแตก
ซึ่งวันนี้ เงินในกระเป๋าเรา มันไม่มี พรรคเพื่อไทย ก็เลยต้องสร้าง ดิจิตอลวอลเล็ตหรือกระเป๋าสตางค์ดิจิตอลขึ้นมาตรงนี้ได้ประโยชน์อย่างทั่วหน้าเป็นการกระตุ้นกระตุกเศรษฐกิจที่ซบเซามาจากรัฐบาลที่บริหารงานห่วยแตกมาช่วง8 ปีที่ผ่านมาครับ พอกันทีครับไม่เอาแล้ว รัฐบาลที่ไม่เห็นหัวประชาชน เราต้อง เข้าคูหา กาพรรคเพื่อไทยทั้งสองใบครับ
นี่คุณเศรษฐาก็มีมุมนี้เหมือนกันนะคะพี่ไก่
อืม
ปกติเวลาเห็นถ้านักข่าวถามคำถามที่ไปพูดถึงพรรคอื่นนโยบายของคนอื่นพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรคุณเศรษฐาจะตอบในลักษณะที่ระมัดระวัง
ครับ
แต่ครั้งนี้โอ้โหรัฐบาลห่วยแตกอย่างนี้เลยนะคะลุคใหม่หรือมีแววเป็นนักการเมืองมากขึ้นหรือเปล่า และนี่คือเวทีปราศัยที่101นะคะแน่นอนว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยไม่ได้ไปละใกล้คลอดคุณอุ๊งอิ๊งใช้วิธี ปราศัยผ่านระบบซูมค่ะแล้วมาพร้อมกับน้องที่ทานลูกสาวด้วย
แพทองธารชินวัตรครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโบกมือนี้ก่อน เนาะมีเด็กไม่สบายอยู่หนึ่งคนมาอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะไหนพี่น้องได้ยินกันไหมโบกมือหน่อย เย้ได้ยิน
โอ้คุณแม่ลูกหนึ่งกำลังจะเป็นคุณแม่ลูกสองน้องที่ท่านป่วยไม่สบายอยู่โรงพยาบาลสงสัยซูมจากโรงพยาบาลนะคะ อ่ะบรรยากาศหาเสียงของพรรคเพื่อไทยวันนี้เอามาให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะคะนี่ที่101หลังจากนี้เห็นว่าจะตระเวนไปอีกหลายจังหวัดของภาคอีสานนะคะจะไปกาฬสินธุ์ไปขอนแก่นด้วยค่ะ
ครับอ้าวอีกฝั่งหนึ่งสักหน่อยฝั่งของพลเอกประยุทธ์วันนี้พลเอกประยุทธ์เนี่ยคุณผู้ชมฮะถูกถามเรื่องของสวนดุสิตโพลจริงๆสวนดุสิตโพลนี่โพลออกมาตั้งแต่วันที่16 เมษายนนะฮะ แต่ทบทวนความจำกันสักนิดนึงเพราะถูกเอาไปถามทั้งพลเอกประยุทธ์ทั้งพลเอกประวิตรเลย
ค่ะ
คือในสวนดุสิตโพลเนี่ย เขาไปถามเรื่องนายกรัฐมนตรีคนใหม่ในสายตาประชาชนมันจะมีคำถามอยู่ข้อหนึ่งบอกว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่ช่วยแก้ปัญหาความขัดแย้งปรากฏว่ามาเป็นอันดับหนึ่งเลยคือพลเอกประวิตร
อ๋อ
19.42% อันนี้โพลของสวนดุสิตโพลนะให้พลเอกประวิตรอันดับหนึ่งแก้ปัญหาความขัดแย้ง นายกที่ช่วยประสานงานจัดตั้งรัฐบาลได้ราบรื่นก็พลเอกประวิตรอีก 19.42% เช่นเดียวกัน ในขณะที่นายกที่ช่วยประสานงานระหว่างประชาชนกับทหารเป็นพลเอกประยุทธ์นะ
ค่ะ
20.19% นายกที่ช่วยจรรโลงศาสนา
ค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอันดับหนึ่ง 16.24% แล้วก็ไล่เรียงกันไป จากโพลนี้แหละฮะถูกเอาไปถามพลเอกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนักข่าวถามบอกว่าดุสิตโพลเขาให้พลเอกประวิตรเป็นอันดับหนึ่งเลยนะขึ้นแท่นเลยนะแก้ปัญหาความขัดแย้ง พลเอกประยุทธ์ตอบว่า ก็ฟังกันไปก็ดูกันไป ผลสำรวจโพลมันก็อย่างนี้แหละมันเปลี่ยนกันได้ทุกวัน
ก็ฟังกันไปก็ดูกันไปก็เปลี่ยนทุกวันอ่ะโพล ก็ว่ากันไปเถอะ นะมันอยู่ที่พวกเราอ่ะมันจะมองว่ามันขัดแย้งกันหรือเปล่าหรือไม่ขัดแย้งก็พวกเราก็ดูกันเอาเอง อย่างน้อยตรงนี้ผมก็ไม่ได้ขัดแย้งกับใคร ผมไม่ขัดแย้งกับคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแต่เพียงแต่ว่าเมื่อเขาทำผิดกฎหมายก็ต้องรับกติกาเท่านั้นเองนั่นคือประชาธิปไตยไม่ใช่หรือ ทุกประเทศประชาธิปไตยเขาก็มีกฎหมายของเขา นะประเทศไหนไม่มีบ้างล่ะ แล้วประเทศไหนไม่ใช้กำลังในกรณีที่มีความรุนแรงเกิดขึ้นมีไหมล่ะ เราในเบาที่สุดแล้วนะผมก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอยู่แล้ว ระมัดระวังอย่างที่สุดก็เห็นใจเจ้าที่เขาบ้างสิเขาอยากจะทะเลาะกับประชาชนหรือไงล่ะ เข้าใจไหม ทุกอย่างเราต้องช่วยกันปรับพฤติกรรมทั้งหมด